ถ้าเกิดท่านอยากหน้าขาว อย่างดารันก็อยากหน้าขาวนะคะดารันก็อยากแนะนำเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ ชุดไลฟ์นะคะฝากไว้กระซิบนิดนึงกันแดดใช้ดีมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วนะคะ เนื้อครีมกันแดดนะคะ จะลงไปที่หน้าเวลาเพื่อนๆทาแป้ง แป้งจะติดดีแล้วหน้าไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุดไลฟ์ชิ้นนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหน้าขาวกระจ่างใสเหมือนดารันนะคะ และที่สำคัญท่านใดที่มีปัญหาฝ้ากระนี่เลยค่ะ ฝากไว้เลยค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ จะช่วยลดเลือนฝ้ากระของท่านอย่างบางเบาจะไม่รุนแรงเหมือนครีมหลาย ๆ ยี่ห้อ และการันตีค่ะ หลังจากใช้แล้วหน้าจะไม่แดงนะคะ เพราะหลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้ครีมหลาย ๆ ยี่ห้อในท้องตลาดนะคะ ใช้แล้วฝ้าหายค่ะ เร็วด้วยแต่หน้าจะแดง พอแดงเจอแดดแล้วเป็นไงคะ หน้าก็จะดำ แต่ผลิตภัณฑ์ของเราชิ้นนี้นะคะ เห็นผลช้าก็จริงค่ะ แต่ปลอดภัยนะคะ ก็จะสวยใสหน้าขาว อย่างดารันกระซิบบอกนิดนึง บางคนอยากจะถามนะคะ แต่ถามไม่ได้ ดารันกระซิบบอกเพื่อนๆเลยแล้วกัน อย่างดารันเองเนี่ยจะใช้ตัวทาหน้าขาวกลางคืนนะคะ ดารันลงตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นดารันก็ลงตามด้วย Seven Wonder ส่วนกลางวัน ดารันก็ลงตัวทาหน้าขาวแล้วลงกันแดด แล้วก็ทาหน้าแต่งหน้าได้ปกติ หน้าท่านก็จะเนียนเรียบใส แล้วมากไปกว่านั้นเพื่อนๆค่ะ เวลาเหงื่อออกออกแค่เม็ดเหงื่อ แป้งไม่หลุดค่ะนะคะ ฉะนั้นฝากไว้นะคะ ชุดไลฟ์นะคะ สาวๆที่อยากหน้าขาวใสค่ะ